ก่อนอื่นเลยครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาที่ Roblox The Classic ครับจะมี NPC ยืนอยู่ตรงนี้นั่นเองครับสำหรับวิธีการเก็บครับในส่วนของโทเค็นก่อนเลยแล้วกัน วิธีการเก็บโทเค็นครับคือเราเนี่ยต้องฟาร์มในส่วนของ EXP ไปเรื่อยๆ โดยการทำ quest เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น 5 เกมเอ่ยกำจัด player ครับ 35 คน หรือแม้แต่การหา track ครับบนสนามต่างๆนะครับผมเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ EXP ขึ้นเรื่อยๆนะผมทุกครั้งที่ถึง 15 30 60 เราก็จะได้ 1 โทเค็น2โทเค็น3โทเค็นและสูงสุด 5 โทเค็นนั่นเองครับผมสำหรับวิธีการหาครับ 10 track ที่เหลือนะครับ จะอยู่บริเวณครับในสนามแบบนี้ให้เราได้เก็บครับ และถ้าอยากรู้ครับว่า map ตรงไหนครับที่เราลงสนามไปแล้วเนี่ยจะมีในส่วนของ track ให้เราเก็บนะครับ ก็เอาง่ายๆครับดูสัญลักษณ์นี้ครับนี่มี track ครับด่านนี้มี track ด่านนี้ก็มี track นะครับผมเอาง่ายคือเกือบทุกด่านครับ <laughs> เกือบทุกด่านที่เราโหวตให้เหยียบนะครับ จะมีในส่วนของการให้เราครับหา track ด่านนี้อยู่ไหนวะ และก็ไปหาบนต้นไม้ก่อนเลยแล้วกัน บนต้นโดดไม่ถึงด้วยไอ้จะเอ้ยอ่ะเรียบร้อยครับสำหรับ track ที่2เอ้ยด่านนี้ไม่มีด่านนั้นไม่มียังไม่โหวตด่านนั้นยังไม่โหวตด่านนั้นเอาด่านนี้ด่านนี้ เมื่อกี้เพื่อนจะโหวตทะเลทรายเฉยเลย มันไม่มี track นะเพื่อนๆฮัลโหลอย่าไปโหวตด่านที่ไม่มีสิเดี๋ยวเสียเวลา และ track อยู่ไหนอ่ะนี่ไง track อยู่นี่ เรียบร้อยสำหรับชิ้นที่3 track ที่4อยู่ไหนวะฮัลโหลหา track ที่4ไม่เจออ๋อนี่ไงโอ้ซ่อนอยู่ตรงไฟ เก็บไป track ที่4ครับผม และประเด็นคือ track ชิ้นต่อไปคือแบบอยู่บนนั้นน่ะ ขึ้นไงอ่ะ <laughs> คือต้องเอา skill กระโดดมา เออ ไม่ได้เอา skill กระโดดมาคือแบบหมดเลยนะครับหมดสิทธิ์ที่จะไปเก็บตรงนั้นเลยนะ กระโดดมาอย่างนี้นิ่มๆเลยอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบไงเรียบร้อย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นั่นยังไง เก็บไปเรียบร้อย ครับผม ขอเก็บป้ายก่อน ขอเก็บป้ายก่อนเอาเก็บไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ยิ่งเก็บยิ่งกระเด็น เออมันเก็บไงเนี่ย <laughs> ขอเวลาเก็บก่อน อย่าเพิ่งตีมา เก็บไม่ได้ด้วย โอ้โหไหนวะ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 ป้าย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 มาแล้ว มาพร้อมกับ ability ใหม่ กูต้องได้แน่นอน กูต้องได้แน่นอน ไม่ได้ เอาใหม่ เรียบร้อย this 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 event โหวตที่มันเป็น event ดิวะไม่โหวตไป event เพื่ออะไรเพื่อน โอ้ยกูเครียดเลย โอ้ไม่เกณฑ์แดกด่านนี้อยู่ไหนด่านนี้อยู่ไหนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ อันที่8ของฉันโดนไปถึง ถึงแล้วเรียบร้อยThis this this what is come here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  come on come on โอ้ด่านนี้ก็น่าจะอยู่บนเสาหรือเปล่าวะ เสาไหนก่อน เสาไหนก่อนวะโลโอ้นั่นไงนั่นไง โอ้โหโยโอ้ยกำลังจะไปเก็บเลย มันอยู่บนเสา อันที่9 มาแล้วรอบนี้แก้มือฉันต้องไปตายฉันต้องไปตายฉันต้องไปตาย โดดถึงไหมวะปั๊บนี่ไง อันที่9เกือบไม่ถึงอันที่9เรียบร้อย แท็กอันสุดท้ายอยู่ไหนวะ หาก่อนนั่นไงแท็กอันสุดท้ายของฉันอย่าเพิ่งตายนะกูขอร้องกูจะไม่ตายกูจะไม่ตายครบ10แล้วเว้ยเฮ้ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่เจอ quest ครับที่จำเป็นต้องใช้จำนวน kill เยอะๆครับอย่างเช่นการฆ่า player 40 คนเนี่ยมือใหม่คงจะเป็นเรื่องที่ยากมากแนะนำเลยครับให้เพื่อนๆเนี่ยเดินมาที่ตรงนี้ครับไปเล่นในเซิร์ฟ Duel ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเก็บ kill ได้ง่ายมากกว่ากันเพียงแค่เราครับเข้าไปดวลกับคนครับตัวต่อตัวแบบนี้อ่ะแบบนี้อ่ะเข้ามา come here come here เราก็จะสามารถดวลตัวต่อตัวครับซึ่งมันจะใช้เวลาน้อยกว่ากันในการฆ่าในแต่ละคนเนาะ โคตรจะนานเลย Blade Ball นะครับเอาง่ายๆทวนกันอีกทีนึงเพียงแค่เพื่อนๆครับทำภารกิจสะสม XP ครับไม่ว่าจะเป็นการเล่น7เกมรับ10 EXP นะครับผม win นะครับ10 EXP นะครับผม8เกมนะครับสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ120 XP นะครับก็รับไป1โทเค็น2โทเค็นนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็น5โทเค็นด้วยกันซึ่งผมเอาแค่นี้พอเหนื่อยแล้วขี้เกียจเล่น นะครับ2โทเค็นกับ10 trick พอนะ
誰もが目を奪われてく。君は倒れて究極の愛だ。